thaithai Mouth to Mouth
มาค่ะ ไทยไทยมอสมาต่อค่ะ
ค่ะ เมาถึงใครกันดีข่าวนี้
สาว สาวคนนี้ซุปตาอีกหนึ่งคนดีกว่า
ค่ะ พี่หญิงลีศรีจุมพลนะคะ เจ้าของผลงานเพลงที่กำลังมาแรงตอนนี้ก็คือสายบันเทิง
เออ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เพลงดังเขาเยอะมาก ขอใจเธอแลกเบอร์โทรหญิงลันลานะคะ
ค่ะ อืม
ที่ล่าสุดเนี่ยเพลงนี้ร้องคู่กับพ่อหมีโอ๊ตปราโมทนะคะ
โอ้
ซึ่งล่าสุดเลยพี่หญิงลีเขาได้ฤกษ์เปิดรีสอร์ทหญิงลีลั้ลลา
อืม
ที่จังหวัดบุรีรัมย์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ หลังจากที่ทดลองให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสักระยะหนึ่งแล้ว วันนี้ไทยไทยเมาท์ทูเมาท์มีบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
หญิงลีได้ฤกษ์เปิดรีสอร์ทหญิงลีลั้ลลาที่จังหวัดบุรีรัมย์แหมนี่แหละบรรยากาศนะคะสดใสจริงๆสำหรับพี่หญิงลีของเรานะคะเรียกว่าเป็นศิลปินที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคะก็ตอนนี้ได้ฤกษ์ดีแล้วค่ะเปิดรีสอร์ทนะคะหญิงลีลั้ลลาที่บุรีรัมย์นะก็หลังจากที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาพักได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละแฟนๆนะคะที่รับชมภาพอยู่ตอนนี้เห็นไหมเป็นบรรยากาศการเปิดรีสอร์ทนั่นเองนะคะก็เป็นบรรยากาศเรียบๆง่ายๆสไตล์พื้นบ้านอีสานนั่นเองนะคะก็มีนายอำเภอนะคะนาโพบุรีรัมย์มาเป็นประธานด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงมีอาจารย์สวัสดิ์สารคามค่ะโปรดิวเซอร์คู่บุญก็ว่าได้
ค่ะ
มาร่วมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในงานเนาะแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ของพี่หญิงนะคะมาอ่าแล้วก็ยังมีพระมหาสมปองนะคะที่มาร่วมบรรยายธรรมด้วยโอ้โหเรียกว่าถือว่าเป็นการใครที่ไปแขกที่ไปก็ได้ฟังธรรมะเอาฤกษ์เอาชัยนะพี่แก้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะพี่หญิงลีเองเนี่ยก็ได้บอกว่าวันนี้นะคะเป็นฤกษ์ดีพี่หญิงลีเองตั้งใจเปิดรีสอร์ทนะคะหญิงลีลั้ลลาอย่างเป็นทางการค่ะแล้วก็เรียกว่าเป็นรีสอร์ทเล็กๆเขียวๆต้นไม้เยอะๆนะคะอยู่ที่อำเภอนาโพบุรีรัมย์นั่นเองค่ะเป็นอาชีพเสริมภายในครอบครัวถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยหญิงลีเองไม่ได้ร้องเพลงแล้วก็จะได้กลับมาทำตรงนี้ให้เต็มตัวไปเลยทุกอย่างนะคะพี่หญิงลีเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาออกแบบเองทั้งหมดนะแล้วก็ทำเป็นแบบเป็นสไตล์ที่ตัวเราเองนี่แหละชื่นชอบนะคะสำหรับชื่อคำว่าลั้ลลาเนี่ยหลายคนถามว่าเฮ้ยมาจากหญิงลั้ลลาเปล่าก็คือถูกต้องนะคะเอ
ค่ะ ค่ะ อืม มาจาก เอ่อมาจากเพลงหญิงลั้ลลาก็เป็นคอนเซปต์ของรีสอร์ท
อ ใช่
ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาพักและได้รับความสดใส ปลดปล่อย ผ่อนคลายความเครียดนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องขอบคุณฟ้าใหม่ดำรงชัยธรรมและพี่ไผ่พงศธรด้วยที่ส่งช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีกับหญิงลีนะคะ
อืม
ที่สำคัญหญิงลีได้อาราธนาพระมหาสมปองได้มาเทศน์ให้พนักงาน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานได้ฟังธรรมาด้วย
ค่ะ
ใครมาท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์หรือใกล้เคียงนะคะ สามารถมาพักที่รีสอร์ทหญิงลีลั้ลลาได้เลยค่ะ เชิญเลยนะคะ ลอง search หาใน Google ได้เลยค่ะ หรือโทรที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สอง เก้า สี่ และ ศูนย์ แปด สาม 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 หก หก ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ
นี่นะคะก็ถือว่าได้ฤกษ์เปิดกันอย่างเป็นทางการและสำหรับหญิงลีนั่นเองนะคะโอ้ยก็สวยงามบรรยากาศนะพี่แก้วเนาะดูแบบเขียวชุ่มชอุ่ม
ค่ะ ชอบมากเลยอ่ะชอบมากเลยตู้หยอดข้าวอ่ะ <laughs>
ใช่ไหมตัวหยาดขนมพอขนมเออนี่บรรยากาศเนาะก็อบอุ่นนะคะมีญาติพี่น้องแล้วก็แฟนคลับที่อยู่ละแวกใกล้เคียงก็มีไปร่วมงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณภาพกันด้วยจากทาง Facebook ของพี่หญิงลีก็ขอให้กิจการนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะขอให้มีลูกค้าเข้ามาพักกันแบบแน่นๆตลอดทั้งปีเลยนะคะพี่หญิงลีนะ
ค่ะ พี่หญิงลีบอกว่าเป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
เป็นอาชีพเสริมที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ให้ครอบครัวทำเบาๆกรุบๆนะคะเออนะ
thaithai Mouth to Mouth